ก็กล่าวสวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชม เข้าสู่ช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งครับผม เดินเลาะหาถ่ายรถเกี่ยวก่อนครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งด้วยนะครับผม โอ้ข้ามไปฝั่งไหนเนาะวันนี้ ฝั่งนี้ข้ามได้ไหมเนาะ บุบวาบบุบวาบด้านในครับ หาทางเข้าก่อนครับผมท่านผู้ชม ได้ยินยินเสียงแล้วครับ มารับชมค่ายไหนครับผม ทางนี้ก็จะมีคลองส่งน้ำเนี่ยครับทุกที่เลยครับ เพราะว่าเขตทางนี้เขาจะทำนา กันเยอะครับผม เอฟ ซี นะครับเป็นคลองส่งน้ำ เพื่อที่จะไว้ใช้ทำการเกษตรครับผม ไปดูกันครับ ได้ยินเสียงแล้วครับท่านผู้ชม มาดูกันครับผมนู่นครับเห็นไกลๆเลยครับ เอฟ ซี เลาะเลาะป่าเลาะดงไปทั่วเลยครับ เจอเจอตรงไหนก็ได้ถ่ายตรงนั้นครับผมท่านผู้ชม เดินไปทางไหนเนาะ นะครับ ก็จะเป็นร่องน้ำประมาณนี้ครับ บรรยากาศบรรยากาศครับผม ท้องไร่ท้องทุ่งท้องนาครับอู้เขาเกี่ยวไป ได้ เยอะแล้วครับเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ครับไปเรื่อยได้ถ่ายบ้างไม่ได้บ้างได้ช่วงเกี่ยวใกล้จะเสร็จบ้างครับ ลุ้นๆกันไปครับผม เอฟ ซี อยากว่าแล้วครับเพื่ออยากได้คลิป ให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมได้รับชมครับ มาครับ มาดูพันธุ์ข้าวครับ มาใกล้จะจบอีกแล้วครับคนหน้าหนวด นะครับ อืมข้าวพอได้ครับ โอเคครับข้าวเนี่ยน่าจะพันหกหนึ่งหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับ ดูไกลๆเลยครับ อะไรนะครับ อะไรสม มองไม่ชัดครับผม เอฟ ซี สรวิทย์การช่างหรือเปล่าครับผม อันนี้ก็อีกค่ายหนึ่งครับ อีกทีมงานหนึ่งครับ อู้อยู่ฝั่งทางนู้นเลยครับ อ๋อไม่ใช่ครับ สศิริพันธ์ ใช่ไหมครับโอ้ สศิริพันธ์การช่างหรือเปล่าครับ สศิริพันธ์ครับผมโอ้สศิริพันธ์การช่าง ใช่คันที่ผมเคยถ่ายอยู่ ผมจำไม่ได้ครับหลายเดือนแล้วครับใช่คันเดียวกันหรือเปล่าครับสศิริพันธ์ครับผม เอฟ ซี ทีมงานสศิริพันธ์การช่างครับผม มีหลายค่ายหลายอู่นะครับ รถเกี่ยวฝีมือคนไทยครับผม <laughs> จำไม่หวั่นไม่ไหวจริงๆครับหลายค่ายหลายอู่ครับผม เกี่ยวดีเกี่ยวข้องทุกค่ายทุกอู่เหมือนกันครับผม ฝั่งนู้นเสร็จแล้วครับ โอ้เต็มปูนปูนเลยครับ ได้หน่อยก็เอาครับผม เอฟ ซี แต่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับ มารับชมกันก่อนดีกว่าครับผม มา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 เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวข้าวครับผมเกี่ยวข้าวนาปรังครับผม เอฟ ซี สศิริพันธ์การช่างครับผม เอฟ ซี เก็บเกี่ยวรวงทองครับผม สองคันเลยครับวันนี้ ประกบคู่สองคันเลยครับผมท่านผู้ชม สศิริพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ดครับผม ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มาหน้าคนครับผมวัยรุ่นสร้างตัวโอ้น่าจะใช่นะครับ เคยถ่ายแถว จำไม่ได้ครับ <laughs> จำไม่ได้ครับผมแต่น่าจะคันเดียวกันครับ ไม่ได้เจอกันนานครับผม ซุปเปอร์เซีย สองพันยี่สิบสี่ครับผม เอาลัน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 โบคู่หรือเปล่าครับคันเนี้ย โบเดียวครับผม ไปนิ่มๆเลยครับ เคยถ่ายอยู่แถวคลองอะไรนะคลองหนึ่งคลองสองนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับท่านผู้ชม มันก็หลายเดือนแล้ว จะพันข้าวพันหกหนึ่ง ชาวนาได้ราคาหมื่นนิดๆหมื่นพันก็โอเคแล้วครับพอ เหลือค่าปุ๋ยค่ายานิดๆหน่อยๆครับผมเพราะว่าการทำนาทุกวันก็จ้างครับผมซะส่วนใหญ่ ถ้า ทำเองมันก็ไม่ไหวครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันทันสมัยครับทำนาใช้ รถใช้โดรนหว่านใช้โดรนหว่านปุ๋ยครับ มันง่ายครับขอให้มีเงินครับผม เอฟ ซี นะปัจจัยและเงินอย่างเดียวครับผม ที่ช่วยเราชาวนาได้ครับผม เอฟ ซี สู้ๆกันไปครับผมไปดันกันยาวๆเลยลูกเพ่ สอสิริพันธ์ครับผม นะครับ นิ่มๆทุกค่ายทุกอู่เลยครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ ตัวตนของเอ็นจริง วิ่งตามตัวครับผม รูปทรงเอกลักษณ์ก็คล้ายๆกันครับผม ไม่ต่างอะไรกันมากก็อยู่ที่การทดและแต่ละสูตรแต่ละอู่แต่ละค่ายครับผม อ่ะ มันก็มีเคล็ดลับกันครับผม เอฟ ซี <laughs> ช่างแต่ละช่างก็มีเคล็ดลับแต่ละสูตรครับผม สูตรใครสูตรมันครับผมท่านผู้ชม ประสบการณ์เท่านั้นที่ไว้ใจได้ และปฏิบัติครับผม เอฟ ซี ก็พูดหยอกๆกันไปครับผม แต่ช่างคนไทยเก่งอยู่แล้ว เพราะว่าอะไรมันหาง่ายแหละครับ บล็อกก็บล็อกประมาณเดียวกันครับผม ตัว ตอนนั้นผมไปถ่ายน่าจะเป็นเด็กหนุ่มอีกคันหนึ่งครับ ขับนะตอนนั้นช่วงนั้นจะเห็นเด็กหนุ่มๆกันขับสงสัยไปเรียนแล้วครับ ช่วงนั้นน่าจะช่วงปิดเทอมครับผม วันนี้ก็ได้มาเจอเจอกันอีกรอบครับผม นะครับการทำงานของลูกตาออก ไปไป เกี่ยวข้างโรงงานเขาทำบล็อกออก เสาปูนครับเนี่ยครับ นะครับ safety มีถังดับเพลิงด้วยครับผมเนี่ย เที่ยวหนึ่งก็พอดีครับพักเที่ยงพอดีครับผม บางทีเลาะกว่าจะได้เจอครับบางที เกือบชั่วโมงก็มีครับ อ่ามันแล้วแต่จังหวะครับผมท่านผู้ชม <laughs> แต่ก็พยายามนะครับเลาะดูครับตรงไหนมีเกี่ยวว่าบางทีก็ผิดวันก็มีครับ กะผิดวัน บางทีก็ข้าวมันได้วันได้กำหนดวันเกี่ยวเขาก็ต้องเกี่ยวครับผม เก้าร้อยยี่สิบวันเก้าสิบวัน ร้อยวันแปดสิบวันโอ้ก็ว่ากันไปครับผมท่านผู้ชม เกี่ยวเหมือนเดิมครับผม เรียบร้อยครับผม เต็มปูนปูนสิบล้อพอดีเลยครับ ก็ปฏิบัติการอุ้มที่สองตันห้าครับผมทั่วไป สายมาตรฐานครับผม ตอนเลิกก็ทั่วไปครับสิบเอ็ดลูกครับผมท่านผู้ชม ต่อเครื่องเหมือนเดิมครับฮีโน่ เจ โฟร์ เจ ไฟว์ เจ โอ แปด อี เจ โอ แปด ซี ก็ว่ากันไปครับผม ปั๊มสายความมันเร็ว นะ ก็รู้ก็รู้กันอยู่ครับผมท่านผู้ชม ฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับผม เอฟ ซี คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งด้วยนะครับผม เหมือนเดิมครับ ทำคลิปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ทางท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ไป เอฟ ซี เดินกลับบ้านครับ ไปไปต่อไปต่อครับ เดินตามเลาะทุ่งนาเนี่ยแหละครับ ริมถนนไปเรื่อยๆครับ ลุยตามป่าตามดงไปนี่แหละครับ เจอตรงไหนก็ได้ถ่ายตรงนั้นเลยครับท่านผู้ชม โอ้ บรรยากาศดีครับอู้ ท้องในท้องนาโอ้ฝั่งนี้ปั่นหวานนะครับ ไปทางไหนเนาะไปทางนี้ก็ไป ไป เดินตามทางไปนี่ละครับ ฝั่งนี้ก็หวานแล้วครับ ก็บางทีทำก็ไม่ตรงกันครับบางทีก็เพิ่งหวาน ทีก็เพิ่งเกี่ยว ครับ อากาศร้อนๆ